สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะติ๊กปารณีบูหลงนะคะปัจจุบันนี้เป็นผู้ร่วมธุรกิจกับ Unilever Life ลนะคะในตำแหน่ง National Executive Business Partner นะคะวันนี้ต้องถามผู้ชมทางบ้านทุกๆท,ท่านว่าอากาศที่บ้านของท่านดีไหมนะคะช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่เที่ยวทิปนะคะเรียกได้ว่าเที่ยวทิปแต่วันนี้ค่ะจะมาชวนทุกท่านนะคะจุด ประกายความฝันในวัยเยาว์ของเราสักนิดนึงนะคะเป็นอย่างติ๊กไมก็คือตอนเด็กๆค่ะจะมีผู้ใหญ่ใช่ไหมคะชอบมาถามเรานะคะว่าเฮ้ยแบบหนูโตขึ้นอยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากทําอะไรโตขึ้นอยากเป็นยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเด้งเนี่ยตอนนั้นนะคะประมาณ4ี่ห้าขวบก็จะมีความฝันหนึ่งเลยเพราะว่าชอบดูโปสเตอร์ที่มันแตะตามที่ต่างๆชอบดูนิตยสารอะไรเงี้ยแล้วนึกถึงออกไหมว่า เราอะก็เป็นเด็กแบบที่อยู่ในครอบครัวที่มันเบสิกมากนะคะ,ะเพราะฉะนั้นการขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเย็นสําหรับเราเราก็จะบอกแม่ว่ามามามาเนี่ยติ๊กะ้ะแบบอยากเที่ยวรอบโลกอะอยากเที่ยวเมืองนอกอะ,อะไรเงี้ยนะคะแล้วแม่ก็ชอบพูดกับเราบอกว่าเออเดี๋ยวให้มามาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกอนอะไรเงี้ยนะคะตอนเป็นเด็กเราก็เออเอได้ได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องไกลตัวแต่ยังคงความฝันนั้นตลอดเวลาเนาะแม่ก็จะคอยบอกว่า เออตั้งใจเรียนนะตั้งใจเรียนไปเรียนหนังสือดีๆสิไปเรียนคณะดีๆไปเรียนที่ที่มันดีๆเราจะได้แบบไปเที่ยวเมืองนอกไง่ายนะคะก็เป็นยังไงคะเอนทานค่ะเข้าแหมยุเราใช่ไหมอายุ38นะคะเป็นแก๊งที่ยังเอนทานอยู่เข้าคณะไหนนะคะอักษรศาสตร์จุฬาเพราะว่าอะไรคะเป็นผู้หญิงฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสนะคะถ้าได้เป็นแอร์โฮสเตสจะได้เป็นยังไงคะ ได้เที่ยวทัวโลกได้พูดภาษาอังกฤษนะคะเรียนมัธยมก็เรียนศิลป์ฝรั่งเศสไปเข้าเรียนคณะอักษรศาสตร์ก็ฝันค่ะอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสอยากจะได้เดินทางรอบโลกนะคะสุดท้ายนะคะชีวิตไม่เป็นไปอย่างฝันค่ะเพราะว่าอะไรคะเห็นผู้ชายยืนข้างๆนิฉชันไหมคะตอนรับปริญญานะคะก็คือเราสุดท้ายค่ะติก๊กมามีสามีนะคะเป็นข้าราชการตำรวจนะคะหลังจากรับปริญญาได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นค่ะ ความฝันก็ยังต้องพับอยู่เพราะว่าแบบเหมือนกับก็ต้องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแต่งงานกันนะคะแล้วก็ต้องเริ่มใช้ชีวิตครอบครัวละนะคะในตอนนั้นเนี่ยจากที่เราเคยจะคิดนะคะว่าเหมือนกับเฮ้ยจะไปเป็นแอร์จะไปสอบอันนั้นอันนี้ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตคู่อยากจะมีชีวิตครอบครัวความฝันนั้นะ่ะยังมีอยู่ไหมยังมีแต่ก็ต้องเหมือนกับ ต้องใช้ชีวิตอยู่บ <Stars> นเส้นทางที่ออกห่างความฝันเราไปอีกแล้วนะคะจนมาทำอะไรคะก็มาทำงานค่ะในอาชีพของออร์แกเน r เซอร์นะคะ,ะ,คะแต่ก็เป็นอีเวนต์ออร์แกเนเซอร์ที่จัดอยู่ในประเทศไทยนะคะก็เป็นอีเวนต์ออร์แกเนเซอร์ระดับประเทศก็จริงเดินทางทั่วประเทศค่ะ <monthly> แต่แม้แต่ออกนอกตะเข็บชายแดนเนี่ยก็ยังไม่มีปัญญาออกไปนะคะเพราะว่าอะไรนะคะทำงานคะ่ะเป็นจูเนียร์อยู่ เงินเดือนเองเนี่ยต่อเดือนนะคะเดือนหนึ่งเนี่ยหนึ่งบาทคือมันน้อยขนาดนั้นจริงๆนะคะก็เริ่มแบบพอเรามีครอบครัวค่ะแล้วก็สามีเนี่ยเป็นข้าราชการตำรวจนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรนะคะเราเองสองคนเนี่ยมาจากครอบครัวที่แบบว่าเป็นชนชั้นล่างเลยนะแบบว่าคือรายได้น้อยนะคะแล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตกันเนี่ยอยู่ในแฟลตเล็กๆสามีเงินเดือนหมื่นกว่าบาทที่ก็เงินเดือนหมื่นกว่าบาทนะคะก็มาใช้ชีวิตกัน ท่านเชื่อไหมว่าจุดจุดนี้แหละเป็นจุดที่ติ๊กลืมความฝันติ๊กไปสนิทเลยนะคะไม่รู้คนทางบ้านเนี่ยเป็นอย่างติ๊กหรือเปล่านะที่ชีวิตครอบครัวนะคะหน้าที่การงานรายได้ที่มันจำกัดมากๆเนี่ยมันปิดประตูความฝันเราถ้าใช่นะคะช่วยกันกดหนึ่งมารัวๆด้วยนะคะแปลว่าชะตากรรมเดียวกันเนี่ว่าไหมนะคือมันเหมือนกับเฮ้ยอยากเที่ยวนะ แต่จะเที่ยวก็เป็นยังไงล่ะแต่งงานปุ๊บมีลูกปับค่ะติ๊กก็เนี่ยแหละอยู่แฟลตเล็กๆนะแฟลตตำรวจนะคะเงินเดือนหมื่นกว่าบาทโอ้โหจะซื้อตั๋วเครื่องบินยุคนั้นนี่คือไม่มีโลคอรสแอร์ไลน์ถูกไหมการเที่ยวต่างประเทศเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะจะเที่ยวที่ไรคิดเลยเฮ้ยเก็บเงินไว้ซื้อนมให้ลูกเนาะพอคิดแบบอยากเที่ยวอะ่ะท่านเชื่อไหมติ๊กใช้วิธีการเที่ยวทิป ไม่ต่างกับโควิดยุคนี้เนาะก็คือซื้อนิตยสารเพื่อนเดินทางนะคะมาเปิดอ่านไปนเรื่อยๆเนาะชีวิตก็จํากัดจํเกียนะคะคือพอจะเที่ยวจะเที่ยวเฮ้ยต้องเก็บตังค์สิเดี๋ยวลูกเราอะ่ะก็จะต้องเข้าโรงเรียนนะพอจะเที่ยวจะเที่ยวสามีสกิดบอกว่าออย่าไปเที่ยวเลยพี่ว่านะเสียดายเงินคาคานี้มันตามหลอกหลอนทุกท่านหรือเปล่าคือคําว่าเก็บเงินไว้ใช้ทําอันนี้ดีกว่า เก็บเงินไว้ใช้ทําอันนั้นดีกว่าชีวิตเรามีเรื่องที่จําเป็นกว่าในเรื่องของการเที่ยวความฝันตรงเนี้นะคะที่คิดว่าจะไปเปิดโลกกว้างเนาะชีวิตเราอะเราเกิดมาทั้งทีอะเราไม่ได้อยากเห็นแบบสาทรบางแสนพัทยาพัทยาสาทรสาทรบางแสนบางแสนลามอินทราชีวิตเราเราไม่ได้อยากมีแค่เนี้ยแต่ในวันนั้นค่ะจําเป็นจะต้องเหมือนกับแบบเฮ้ยก็มีความฝันนะ แต่ถ้าจะคิดว่าถ้าเราจะไปเที่ยวไปเที่ยวคนเดียวโหรู้สึกผิดเลยใช่ไหมคะเอาเงินในบ้านเนี่ยไปใช้กับตรงนี้หรือถ้าจะไปทั้งบ้านเฮ้ยใจใจเราไปทั้งบ้านมันก็คือเงินเก็บที่หมดทั้งบ้านและอย่านับประสาได้เงินเก็บเลยค่ะนี่บัตรเครดิตนั่นนี่ yeah, yeah, น้นเยอะแยะเนาะก็ทําให้เราเนี่ยตัดสินใจเลยที่จะปิดตายประตูความฝันนะคะจนมาวันนึงค่ะที่บอกท่านเลยว่าเป็นจุดที่เขาเรียกว่า transforming life ของติ๊กอะคือเป็นจุดที่เปลี่ยนชีวิตติ๊กแบบทั้งชีวิตเต็มเมเลยเพราะว่าเพื่อนมาเยี่ยมตอนที่วันคอดลุกนั่นแหละนะคะแล้วเพื่อนเนี่ยก็คุยนั่นคุยนี่จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยยูนิลิเวอร์เหรอยูนิลิเวอร์ไลฟ์เหรอเป็นยังไงนะคะก็เหมือนกับจุดประกายความฝันเราแล้วสิ่งที่มันจุดแบบปิงป๊งปิง๊งปิ๊งงว้าวมากๆเลยเนาะใครบางคนเนี่ยถ้าเห็นเพื่อนมาเล่าให้เราฟังใช่ไหมคะเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับแบบ เออแบบก็เป็นเรื่องของเขานั้นนินนนใช่ไหมคะแต่ท่านเชื่อไหมว่าเพื่อนอะเอาอัลบั้มที่ไปเที่ยวเนเธอร์แลนด์เบลเยียมกับยูนิลิเวอร์ไลฟ์มาให้ติ๊กดูนะคะทำให้ติ๊กเกิดความรู้สึกยังไงเฮ้ยทำยังไงอะ่ะทำยังไงที่เราจะไปเที่ยวแบบเขาได้บ้างนะคะกลายเป็นว่าติ๊กเองเนี่ยนะคะตัดสินใจค่ะขอเพื่อนที่จะร่วมธุกรกิจกับ Unilever Life ลนะคะทั้งทที่ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งคลอดลูกเนาะเพื่อนก็เลยบอกว่าโอเคเอาอย่างนี้ มาศึกษาก่อนมาดูบริษัทก่อนนะคะก็เลยมีโอกาสได้มาลงลึกค่ะมาดูเอ๊ะยูนิลิเวอร์คือใครนะคะยูนิลิเวอร์ไลฟ์เนี่ยเป็นยังไงรากฏมองย้อนกลับไปอ้าวตายละฉันทำงานอยู่อีเวนต์ออร์แกไนเซอร์ยูนิลิเวอร์เป็นลูกค้านี่นาเป็นลูกค้าของเราก่อนหน้านี้เราอ๋อเรารันเกี่ยวกับแชมพูให้เขาเราลันงานอีเวนต์ผงซักฟอกนั้นนี่น้อยให้เขาเอ๊ะเขาเป็นบริษัทที่ทำหลายนแผนกนี่นาแล้วเขาคือใครนะคะ เขาเป็นหนึ่งใน500บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้นะคะเขาเป็นหนึ่งในร้อยแบรนด์ที่น่าเชื่อถือเขาผลิตบีด o ด l ลักซ์เ n นซิสไลท์โอ้โหเขาอยู่กับเราอะ่ะมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดอะได้เนอะคะก็เลยกลายเป็นว่าโหเปิดใจเลยยิ่งใหญ่มากแล้วติ๊กถามเพื่อนว่าเธอแล้วฉันต้องทำยังไงต่อนะคะเพื่อนบอกว่าเอาอย่างนี้บริษัทเนี่ยได้เตรียมแพลตฟอร์มไว้รองรับติก๊กโหจริงเหรอนะ คือการจะเริ่มต้นทําอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่โอ้ชักเริ่มกลัวแล้วมันต้องก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนแต่เพื่อนบอกว่าด้วยนะคะด้วยการที่ Unilever อร์เปิดยูนิลิเวอร์ไลฟ์ขึ้นมาเนี่ยเขาทําแพลตฟอร์มนะคะที่เจ๋งมากๆไว้รองรับเราเฮ้ยแพลตฟอร์มคืออะไรนะคะเพื่อนบอกว่าอา้าวคิดง่ายๆถ้าเธอจะทําธุรกิจ เธอต้องนึกถึงจะมีสินค้าอะไรมาขายถูกไหมถ้าเธอจะทําธุรกิจมันก็ต้องมีระบบขนส่งระบบนั้นนี่น,น้นเฮ้ยเธอจะทํางานยังไงเอาจ่ายรายได้คอมมิชชั่นยังไงใช่ไหมติ๊กถ้าเกิดเธอจะทําทีมชวนคนอย่างนั้นอย่างนี้มาทําธุรกิจร่วมกันกับเธอเธอต้องเตรียมงานเนี่ยเยอะมากใช่ไหมทําเลที่ตั้งสถานที่สร้างแบรนด์เออจริงนะคะก็ฟังเพื่อนเพื่อนบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ง่ายมากๆเลยนะก็คือติ๊กเนี่ย พาตัวเองเข้ามาศึกษาแพลตฟอร์มก่อนว่าเขามีเตรียมอะไรไว้รองรับนะคะอันที่หนึ่งเลยสินค้าสำคัญมากท่านว่าถูกต้องไหมคะถ้าใช่ช่วยกันกดสองโลเลยนะคะติดก้าวเข้ามาในธุรกิจนี้นะคะ่ะที่เข้ามาดูเลยว่าโอ้โหสินค้าโหตอบโจทย์เลยเบื้องต้นเลยก็คืออะไรเราเองเราอินกับสินค้าเพราะว่าเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับความงามและสุขภาพไม่มีผู้หญิงคนไหนคะ่ะถูกไหมคะไม่อยากสวยไม่มีผู้ชายคนไหนไม่อยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ ก็ตัดสินใจเออสินค้าน่าใช้มาศึกษาศึกษาไปเรื่อยๆแล้วทํายังไงอ่ะเราทําธุรกิจไม่เป็นจบอักษรศาสตร์จุลามาโอ้โหเลขเลขิกฉันตกทุกวิชานะคะเลขเนี่ยเพื่อนบอกว่าไม่เป็นไรเขามีระบบเรื่องของการโคชชิ่งมีการสอนวิธีการทําธุรกิจอย่างละเอียดเขามีเรื่องของอะไรคะเรื่องของรถแม p ในการศึกษาว่าอ๋อแล้วฉันทําธุรกิจก้าวที่1ต้องทํำยังไงก้าวที่2ต้องทํำยังไง มีระบบซัพพอร์ตในเรื่องของอะไรเธอไม่ต้องมายุ่งเรื่องสต็อกมีคนทํางานหลังบ้านมีคอร์เซ็นเตอร์มีเว็บไซต์ซื้อขายสินค้านะคะมีระบบการทํางานบนโทรศัพท์มีมือถือเครื่องเดียวมีไหมมือถือเครื่องนึงกับ 4G 5G เนี่ยมีไหมถ้ามีทํางานได้แล้วนะคะโอ้โหมีเครื่องมือรองรับบนมือถือน่าทามากสุดท้ายเลยค่ะมีอะไรมารองรับเราคะซึ่งติ๊กบอกเลยนะว่าอันนี้มันว้าวมากสําหรับติ๊กก็คืออะไร อย่างแรกเลยก็คือจริงอยู่ก้าวเข้ามาในธุรกิจนี้เพราะอยากหารายได้เพิ่มนะคะจากการทํางานประจําที่มีอยู่แต่สิ่งที่มันว้าวอะ่ะพอติ๊กถามเพื่อนว่าเออเออแล้วที่เธอไปเที่ยวอะ่ะมันมันคือ,ม,คอมันคือส่วนไหนหรอของแพลตฟอร์มนี้เพื่อนบอกเลยว่ามันคือ l i v e Max r w w r r s เธอทําธุรกิจนี้ระหว่างทางเธอไม่ใช่แค่ได้รายได้แต่เธอจะได้ใช้ชีวิตและตอบโจทย์ความฝันน่ะที่เธอบอกว่าก็เธออยากเที่ยวอะ่ะ ะะเพราะฉะนั้นอันนี้คือแบบโดนใจอย่างแรงนะมันแทบจะปิดประตูความฝันเราไปแล้วอะเนื่อไหมคะก็เลยลุยธุรกิจนี้ค่ะในปีแรกเนี่ยตอนปี2006นะคะที่ก็ทําธุรกิจนี้ค่ะแล้วก็ชวนสามีมาบอกว่าเออเฮ้ยแบบมาช่วยดูหน่อยสิว่าธุรกิจที่ตัวเองทําอยู่เนี่ยม,มันดีไหมอะไรเงี้ยนะคะก็แฟนก็มาช่วยดูนะคะก็ศึกษาไปด้วยกันเริ่มต้นไปด้วยกันลุยบนแพลตฟอร์มนี้ไปด้วยกันนะคะแล้วทําทําไปสักพักค่ะก็เริ่มมีรายได้นะคะ สี่พันเจ็ดพันหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นไปเรื่อยๆนะคะปาฏดค่ะทุกท่านเชื่อไหมชีวิตเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะดำเนินมาดีๆลุยๆลุยๆอยู่วันหนึ่งติ๊กเจอสิ่งที่มันเป็นเหตุการณ์อ่ะที่มันเข้ามาสะดุดความฝันเราอีกละมันก็เหมือนกับทุกท่านอ่ะกำลังทำงานทำงานเอนจอยอยู่นะคะอยู่ๆก็เจอวิกฤตโควิด COVID. ใครจะคิดว่าวิกฤตการณ์ทั่วโลกมันทำให้เราต้องเที่ยวทิปรู้ไหยคะเพราะฉะนั้นเนี่ยติ๊กเจอเหตุการณ์นี้นะคะ แต่อย่างที่บอกคะ่ะด้วยถ้าด้วยการที่เราเนี่ยต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยทั้งเรื่องสต๊อกทั้งเรื่องสินค้าเรื่องอื่นไม่มีแพลตฟอร์มแบบนี้มาลองรับอะ่ะติ๊กบอกเลยว่าติ๊กสะดุดแน่ๆเพราะตัวเราอะ่ะก็ต้องมาลุยทุกอย่างใช่ไหมคะไหนจะต้องเฝ้าสามีที่โรงพยาบาลดูแลลูกเล็กๆอีกนะคะกลายเป็นว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะมันมีแพลตฟอร์มนี่แหละนะคะมีคนทํางานหลังบ้านให้เรามีสินค้ามีการวิจัยมีการลันของเรื่องการจ่ายรายได้ที่เป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกเดือนนะคะเกิดอะไรขึ้นคะติ๊กทำธุรกิจนี้เพียงพาร์ทไทมนะคะครบ1ปีที่มีรายได้เกือบห0 0 0งแสนบาทนะคะทำให้มั่นใจมากๆเลยตอนนั้นก็เลยตัดสินใจค่ะลาออกจากงานนะคะหลังจากทำธุรกิจนี้พาร์ทไทมได้แค่ปีเดียวนะคะ ก็หมัดเริ่มต้นนะคะลุยจริงจังค่ะสามีนะคะซึ่งพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลเนี่ยหนึ่งปีนะคะเขาก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็จริงอยู่ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุนะคะสามีิีงเนี่ยกลายเป็นคนที่นั่งวีลแชร์แต่เราเองค่ะทำธุรกิจนี้ด้วยกันบนแพลตฟอร์มนี้เนี่ยทำให้รายได้เราเติบโตไปเรื่อยๆๆืๆ่อรืเืยนะคะจนมีรายได้เนี่ยเจ็ดหลักนะคะก็เกิดอะไรขึ้นนะคะ สิ่งที่จะเล่าหลังจากนี้เนี่ยติ๊กบอกเลยว่าอันนี้คือตัวอย่างของรายได้ที่ได้แต่จุดป,ประสงค์และความฝันนะคะที่มันกลับมาค่ะเรื่องรออีกครั้งในชีวิตของติ๊กเนี่ยก็คือรีวอร์ดของชีวิตนะคะรางวัลของชีวิตที่เราเองเก้าวเข้ามาในธุรกิจเนี้ยเพราะอย่างหนึ่งเลยค่ะคือเราอยากเที่ยวเราอยากได้ใช้ชีวิตนะคะแล้วท่านเชื่อไหมเราก็ยังมีภาระอยู่เหมือนเดิมถูกไหม เรายังอยากหาไรายได้ดูแลครอบครัวอยู่เหมือนเดิมท่านเองเนี่ยท่านอยากเป็นแบบนี้ไหมคืออิ่มจังตังอยู่ครบอะคือได้เที่ยวแบบเอ็กซ์คลูนะคะได้ไปในสถานที่ที่แบบเฮย้ยแค่นั่งเครื่องบินครั้งแรกก็แบบว้าวแล้วอะ่ะกับ Unilever นะคะมีแบบกับปันนะคะกล่าวต้อนรับเราเมีโลโก้ Unilever อร์อยู่ที่อยู่ที่ศีรษะข้างหลังศีรษะเรานะคะอยู่บน เครื่องบินเนี่ยไม่ว่าจะกี่ไฟล์ตเป็นอย่างนี้เลยก็เริ่มได้เที่ยวนะคะได้ท่องโลกกว้างนะคะประเทศแรกๆที่มีโอกาสได้ไปนะคะก็อย่างประเทศนี้นะคะคือใครจะคิดแต่ตอนนั้นเราอายุแบบ23-24นะคะได้ไปเที่ยวเยอรมนีนะคะสาธารณรัฐเช็กออสเตรียนะคะอย่างภาพเมื่อกี้ก็คือที่ลอนดอนนะคะทีอะ่อังกฤษนะคะก็ได้ไปเที่ยวหลายเมืองมากๆโหมันเป็นอะไรที่แบบ โอ้ความหนาวมันเป็นอย่างนี้หรอปรา,าสาทมันเป็นอย่างนี้เหรอบริษัทพาไปนอนปรา,าสาทนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็พาสามีไปด้วยนะคะในคลิปอื่นๆค่ะทุกๆปีเนี่ยบรัทจะให้รีวอร์ดเราก็คือพาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยปีละ2ทริปนะคะแล้วก็เป็นยังไงคะตอนนั้นนะคะก็ได้ไปเที่ยวอิตาลีนะคะไปสวีทกันนะคะก็เป็นอะไรที่แฮปปีม้มากๆนะคะจากที่เคยเปิดนิตยสารค่ะโอ้โหแบบทะเลสาบโคโมโ อยากไปมากพี่อิตาลีเพื่อนเราคนหนึ่งนะคะมีบ้านอยู่ที่ทะเลสาบโคโมเฮ้ยทะเลสาบโคโมันเป็นอย่างนี้พาค่ะบริษัทพาเราลงเรือค่ะไปล่องเรือค่ะที่อ่าวนะคะที่ริมทะเลสาบโคโมโนะคะแล้วก็ไปนอนโรงแรมค่ะ5ดาวที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกโฮเทลเดอะพาเลสนะคะไปนอนหรูหราแบบ คือคลิกหรูหรามาเหานะคะถ้าใครชอบเที่ยวหรูหรูนะคะฝากกดหัวใจรัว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 มาเลยนะสายหรูหรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปารณีค่ะเป็นคนหนึ่งเลยที่ใครจะชวนไปกางเต้นนะคะไปนอนตามยอดดอยไม่ไปค่ะชีวิตลาบากมามากพอแล้วนะคะหลังจากนี้ไปเนี่ยขอนอนหรูหราอย่างเดียวนะคะก็ไปไหนอีกนะคะ อันนี้คือยอดเขาจุงฟาวค่ะที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะก็นั่งรถเข็นแบบนี้ค่ะเบริศกพาเราค่ะขึ้นไปเอนจอยนะคะไปเล่นหิมะนะคะขาดกระแต่ยังไม่ได้เป็นเล่นสกีนะคะคือเล่นไม่เป็นนะคะเขาก็อยากให้เล่นอยู่นะคะหรือหรืออีกอย่างนะคะเด็กเองนี่ก็ไปเที่ยวนะคะในประเทศในโซนที่ อยู่อีกทวีปหนึง่งอย่างเงี้ยอย่างออสเตรเลียนะคะก็เป็นประสบการณ์ที่เฮ้ยตื่นเต้นอะ่นะเนาะเราเนาะได้ไปดูไปอุ้มโนมีโคลานะหรือไปวิ่งค่ะที่อ่าวซิดนีย์อย่างเงี้ยมันเป็นไลฟ์สไตล์ที่เฮ้ยตอนวิ่งอยู่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะแบบ เกิดกี่ชาติวะเราจะได้มาอยู่จุดนี้เนาะมาวิ่งยามเช้ากับเพื่อนเพื่อนนะคะอันนี้ก็เป็นประเทศเกาหลีนะคะเกาหลีเนี่ยก็ไปมาหลายทีมากนะคะดิฉันก็เป็นสาวกถนนเมียงดงนะคะคือช้อปปิ้งแล้วช้อปปิ้งอีกนะคะก็ความประทับใจค่ะก็คือได้พาคุณแม่ไปด้วยตอนที่ไปเกาหลีครั้งแรกนะคะคุณแม่เนี่ยในทริปนี้เนี่ยตลกมากคือพาคุณแม่เล่นรถไฟเหาะตีลังกาเป็นครั้งแรกนะคะเล่นด้วยก,นนะะวกันสองคนนะคะกีตแตวแตกันสองคนนะคะแม่ก็แบบบอกว่าเออเนี่ยมาม้านะ เคยไปที่สนามหลวงแล้วก็หมอดูอ่ะเขาดูลายมือเขาบอกบอกว่ามาม้าจะได้เที่ยวทั่วโลกเฮ้ยไม่คิดเลยอะ่ะจะได้เที่ยวทั่วโลกกับติ๊กท่านคิดดูสิคะทําธุรกิจอยู่นิริเว์ไลฟ์มันว้าวไหมอะ่ะมันไม่ได้ทเที่ยวแค่เราคนเดียวพาแม่เราเที่ยวด้วยพาลูกเราเที่ยวด้วยนะคะลูกติ๊กก็เที่ยวกับธุรกิจนี้เนี่ยตั้งแต่อายุ3ามขวบนะคะก็ไปนะคะในทริปแบบเด็กน้อยะคะ่ะบริษัทดูแลลูกเราอย่างดีนะคะอันนี้ก็เป็นทริปซิงไฮอย่างเงี้ยนะคะเอ่อ ที่ไหนเ่ามาเกาจูไห่อย่างเงี้ยเมืองจีนเราก็มีโอกาสได้ไปเนี่ยคือแทบจะทั่วทุกที่ของเมืองจีนเลยนะคะอยู่ในลีเวอร์าพาเรากินหรูอยู่ดีนะคะอย่างอันนี้ก็ที่จังเจเจียนะคะไปเมืองโบราณน,นะคะไปดูนะคะเคยดูหนังเรื่องอวตารไหมคะ พาไปดูเลยค่ะหุบเหวที่เป็นฉากของหนังอวตารอย่างเงี้ยโอ้โหแม่เจ้าไปดูของจริงน้ำตาไหลภาคแบบมหัสจรั์อย่างเงี้ยนะคะอยู่นิลิเวอร์เขาก็พาเราไปนะคะลูกนะคะทริปนี้เหมือนพาลูกได้ไปทัศนศึกษาเคยดูหนังย้อนเวลาหาจินซีใช่ไหมคะมีหุ่นของนักรบโบราณเยอะแยะแกะสลักมากมายอลังการ ไปดูของจริงพาลูกไปดูของจริงเห็นกับตาด้วยจริงๆโอ้โหความมหัศจรรย์น,นะคะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ได้จากอะไรคะยูนิลิเวอร์ไลฟ์นะคะแล้วอันนี้ก็เป็นทริปญี่ปุ่นนะคะจริงๆว่าไปเนี่ยยูนิลิเวอร์ไลฟ์พาเราไปญี่ปุ่นเนี่ยคือเรียกได้ว่าทุกหัวระแหงของญี่ปุ่นไปกันมาประมาณ5-6รอบนะคะไปโอซาก้าเกียวโตเกียวโตนารานาราโตเกียวนั้นนี้นอนคือ ไปมาหมดแล้วนะคะก็พาลูกไปหลายๆทริป Universal Studio นะคะก็ไปเล่นกิจกรรมในเรื่องของ h a r r y p o t t e r อย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็นะบริษัทดูแลพรอ็อมถ่ายรูกซื้อนั่นนี่นูนให้เราเสร็จสับคือแบบน่ารากักอะนะคะสนุกสนานไม่ใช่พาไปแบบชะโงกถัวร์ถนดมไหมคะพาไปเที่ยวนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะอันนี้นี่เมืองไหนจำไม่ได้นะหนาวมาก แล้วไม่ได้พาเราไปชะโงกค่ะพาเราไปขี่สโนว์โมบิลจริงๆนะคะก็พากันไปนะคะมีความสุขมากๆเอนจอยมากๆได้ใช้เวลากับครอบครัวนะคะแล้วอย่างทริปนี้ก็ประทับใจมากๆนะคะเพราะว่าไปเที่ยวเมืองดูไบนะคะก็เป็นประสบการณ์ที่ถ้าไปเองเนี่ยก็จะยังงงๆว่าเออล้วจะให้ไปยังไงนะคะก็แต่ลูกเนี่ยนะคะเขาได้มีโอกาสไปเห็น เนาะทรายในทะเลทรายไปเห็นอูดตัวจริงๆไปเห็นทรายในทะเลทรายเป็นนอนกิ้งไปกิ้งมาว่าเฮ้ยทรายที่ทะเลทรายเนี่ยมันไม่เหมือนนะคะกับทรายที่ริมหาดยังไงเนาะไปเล่นแซนด์ดูนกันทั้งบ้านนะคะก็สนุกสนานนะสากด n a อกันไว้ที่ทะเลทรายกันนะคะอ,อกแตกอ,อกแต่นะคะสนุกมากเป็นทริปที่ประทับใจและที่สําคัญค่ะ เราได้ไปทั้งครอบครัวนะคะคุณแม่เนี่ยกอดติ๊กอยู่ที่งานปาร์ตี้กลางทะเลทรายนะคะคุณแม่บอกว่าขอบคุณนะแม่โชคดีมากที่มีติ๊กเป็นลูกนะคะแม่ได้เที่ยวทั่วโลกเนี่ย ไปกับเราอ่ะท่านคิดดูสิว่ามันฟูลฟิลขนาดไหนนะคะก็ต้องขอบคุณย n i ิลิเวอร์ไนะคะอันนี้ก็เป็นทริปที่เป็นในเชิงวัฒนธรรมเนาะเราไปเที่ยวบาหลีกันนะคะก็สนุกสนานนะคุณแม่ก็ถ่ายรูปมาล้านใบนะคะแล้วนี้ก็เป็นคุณย่าของติ๊กนะคะทริปนี้ก็ประทับใจตรงไหนนะคะเราไปปักกิ่งกันแล้วคุณย่าอัเนี้เป็นคนจีนแท้ๆเลยที่นั่งเรือสมเภามาจากเมืองจีนนะคะแล้วปรากฏว่า เป็นคนจีนที่ไม่เคยเหยียบกำแพงเมืองจีนท่านคิดดูเนาะแต่ต้องขอบคุณ u n นิลิเวอร์หลาะนะคะที่อนุญาตได้พาคนแก่พาคนในครอบครัวไปค่ะติ๊กไปมีเมมโมรีที่ดีกับอมาม่ดิเนี่ยที่นี่อีกครั้งเนาะซ,ซึ่งตอนนี้อมาม่ดินะคะอายุจะ90แล้วแล้วก็ไม่เดินทางไปไหนอีกแล้วนะคะคือท่านแก่มากแล้วเนี่ย เราได้มีโอกาสพาเขาไปเที่ยวไปเดินกำแพงเมืองจีนไปฟูลฟิลในทริปนี้นะคะนี่ก็เป็นคุณแม่ของสามีนะคะ <c oughs> ก็เที่ยวด้วยกันแบบทุกทลิปค่ะแม่แม่ก็ไปกันนะคะจนจะเล่าให้ท่านฟังว่าติ๊กเที่ยวกับยูนิลิเวอร์มาเนี่ยกว่า30 De ิเดสติเนชันทั่วโลกนะคะเป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือนมากว่าโอ้โหถ้าลำพังตัวเราคนเดียวไม่มียูนิลิเวอร์ไลฟ์เนี่ยเราจะเที่ยวยังไง จนสุดท้ายเลยค่ะไฮไลท์ของชีวิตติกนะคะการอยากเที่ยวการอยากท่องโลกมันพามาถึงระดับหนึ่งนะคะในวันที่มีรายได้เป็นหลากหลายแสนเป็นหลัก้านแล้วเนี่ยที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะแบบไปเที่ยวเองด้วยอะ่ะไปเที่ยวกับเพื่อนสาวนะคะหลังจากนั้นค่ะก็เริ่มต้นเลยค่ะนัดทริปเพื่อนสาวค่ะอันนี้เป็นทริปเวียดนามค่ะเราจะเป็นทริปที่เริ่มซับซ้อนซ่อนเงินกันแล้วนะคะเตรียมชุดเตรียมคอสตูมเที่ยวกันเองนั้นนี้โน้นสนุกสนานละนะคะ ก็เป็นอิสระของชีวิตที่เราได้ใช้อะจากรายได้ของยูนิลิเวอร์นะคะแล้วที่สําคัญนะคะที่เองก็ได้รายได้จากยูนิลิเวอร์นี่แหละค่ะในการส่งลูกนะคะไปเรียนต่างประเทศนะคะลูกอเนี่ยเรียนอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยตั้งแต่อายุ11ปีแล้วปัจจุบันนี้ลูกอายุ15นะคะก็เราเองค่ะก็จะต้องไปเยี่ยมลูกนะคะแล้วด้วยความเป็นอิสระนะคะแพลตฟอร์มที่รองรับค่ะ ทำให้เราสามารถไปใช้ชีวิตยอยู่ที่นั่นเนี่ยปีละสองครั้งครั้งละหนึ่งเดือนท่านคิดดูสิว่ามันไม่ใช่แค่การไปเที่ยวละแต่มันคือการได้ไปใช้ชีวิตจริงๆที่นั่นนะคะท่านเชื่อไหมว่าเราเองค่ะเช่ารถขับรถตะลุยเกาะเหนือเกาะใต้ทั้งเดือนค่ะ ทั้งเดือนท่านคิดดูทํางานผ่านโทรศัพท์อย่างเดียวนะคะแต่อย่าเรียกว่าทํางานเลยก็คือดูค่ะว่าการทํางานอัปเดตเป็นยังไงนะคะแล้วไปใช้ชีวิตค่ะมีคาเฟ่ดีๆที่ไหนค่ะไปค่ะแล้วก็ไปนั่งนะซื้อกาแฟร้อนๆสักแก้วหนึ่งนั่งริมทะเลสาบซื้อขนมซื้ออาหารมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านอยู่แถวนั้นนะคะนั่งหายใจค่ะสูตรโอโซนดีๆทั้งวันอยู่ที่นั่นท่าน,นคิดดูสุดยอดไหมคะ คืออยู่ในที่ดีๆเนี่ยแค่มีแมคโดนัลล์มีพิซซ่ามาตั้งสักอันหนึ่งนั่งได้ทั้งวันนี่คือการได้ใช้ชีวิตได้มีความสุขนะคะเราก็ตะลุยนะคะเซิร์ชข้อมูลค่ะที่ไหนหอยอร่อยนะคะขับ800กิโลเพื่อไปกินหอยไปกินออสเตอร์ไปกินหอยแมงผู้นิวซีแลนด์ท่าน,นคิดดูกินคําแรกในชีวิตสัมผัสได้เลยว่าเฮ้ย ตกลงหอยแมงผู้นิวซีแลนด์ที่เราเคยกินมาทั้งชีวิตเนี่ยมันคือศพหอยนะคะอันนี้เนี่ยมันคือหอยจริงๆเนี่มันเป็นความประทับใจที่แบบโอ้อย่างนี้นี่เองคือการใช้ชีวิตมันคือรีวอร์ดจากธุรกิจที่เราทำนะคะก็หลังจากนั้นนะคะก็ล่องทั้งยืเรือยย้อนเลยค่ะทีนี้เป็นปลอแล้วนะคะขับรถนะคะ3 0 0 0กิโลอรอบกอเกาะเหนือรอบเกาะใต้นะคะไม่ต้องใช้แผนที่นะคะลุยอย่างเดียวนะคะพอไปเจอริมถนนค่ะมี ต้นลูปินนะคะสวยๆเฮ้ยจอดๆลงไปถ่ายรูปนะคะไปเห็นภูเขาไฟค่ะเฮ้ยไป,ไปไปไปเราไปเที่ยว National Park ของเขานะคะไปลุยนะคะแล้วสิ่งที่สำคัญคือมาค้นพบไลฟ์สไตล์ใหม่ของชีวิตคืออะไรรู้ไหมคะชอบแท็กกิ้งนี่นะเราชอบเดินเราชอบเดินกับธรรมชาติก็เลยตัดสินใจออกแบบทริปเพราะทริปเราไม่ต้องเร่งรีบเราไม่ต้องกลับไปทำงานไม่ต้องไปลุยนะคะเราลุยเดินทางค่ะเราท่องเที่ยวขับ รถนะคะขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่บนเมืองค่ะที่เป็นเส้นทางแทรกกิ้งที่สวยที่สุดของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะไปใช้ชีวิตอยู่บนเทือกเขาตรงนั้นแล้วทางไรู้ไห,ไหคะเดินค่ะแม่ลูกเราก็จัดแทร็กเลยเดินทุกวันนะคะมีความสุขมากได้ใช้ชีวิตในไลฟ์สไตล์ที่ใช่ในชีวิตที่เราชอบได้สารฝันของเราจากแพลตฟอร์มดีๆของ Unilever Life นะคะเพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้แล้วเนะะี่ยที่บอกเลยว่า สิ่งเดียวเลยค่ะที่ขอบคุณตัวเองคือขอบคุณที่ตัวเองเลือกอยู่นเลยวอาไลฟ์มาเป็นตัวช่วยในชีวิตให้ความฝันของตัวเองเนี่ยเป็นจริงวันนี้ติดเชื่อเลยว่าทุกท่านมีโอกาสฟังติ๊กมาจนถึงตอนนี้นะคะน่าจะเห็นตัวเองเนี่ยในอนาคตไปแล้วเรียบร้อยนะคะจบโควิดเมื่อไหร่นะคะเราได้ไปเที่ยวกันจริงๆแนๆ่แต่วันนี้ค่ะหลังจากฟังจบรีบติดต่อค่ะ คนที่แชร์ลิงก์นี้ให้กับท่านรีบติดต่อคนที่แนะนําท่านค่ะว่าก้าวต่อไปท่านต้องทํำยังไงเพื่อจะประสบความสําเร็จกับยูนิลิว่าหลายวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ